อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนพี่น้องครับวันนี้ผมจะนำเสนอหัวข้อความเหนือกว่าของศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องเราจะต้องมีความศรัทธาว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเลือกท่านนบีหรือเลือกรอซูลของพระองค์สักคนหนึ่งในหมู่ประชาชาติต่างๆนั้นพระองค์จะทรงเลือกบุคคลที่มีบุคลิกภาพเหนือกว่ามีเชื้อสายที่ดีกว่าและมีคุณลักษณะแห่งการเป็นมนุษย์ที่เหนือกว่าผู้อื่นเสมอเพื่อที่ให้พวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้นำของมวลมนุษยชาติในแต่ละยุคแต่ละสมัยลองมาดูกันนะครับว่าความเหนือกว่าของศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งเหนือกว่าศาสดาอื่นและเหนือกว่าประชาชาติของท่านนั้นมีอะไรบ้างครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในอัลกุรอานและอัสซุนนะห์ของท่านว่าท่านถูกกล่าวถึงไว้อย่างไรบ้างนะครับขวามือบนนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะละกัดบะอัซนาฟีคุลลิอุมมะติรอซูลาอันอิอ์บุดุลลอฮะวะญตะนิบุตตอกูตและเราได้แต่งตั้งรอซูลขึ้นในทุกๆประชาชาติเพื่อมาสั่งสอนว่าจงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์และจงหลีกห่างจากตอกูตหรือพระเจ้าจอมปลอมต่างๆนี่คือภารกิจของบรรดารอซูลทุกๆท่านที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแต่งตั้งมาหน้าที่ของพวกท่านเหล่านั้นก็คืออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และหลีกห่างจากพระเจ้าจอมปลอมทั้งหลายรวมถึงการเรียกร้องผู้คนไปสู่การเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์และหลีกห่างจากพระเจ้าจอมปลอมหลีกห่างจากชัยฏอนมารร้ายและสิ่งที่เหลวไหลหรือการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกโองการหนึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกถึงสถานภาพของท่านนบีว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลากาฟะตันลินนาซิบะชีรันวะนะซีราวะลากินนะอักษรันนาซิลา ยะอ์ละมูนและเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่อการใดนอกจากเพื่อแจ้งข่าวดีและข่าวร้ายแก่มวลมนุษยชาติทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งท่านรอซูลมาเพื่อมนุษย์ทั้งมวลเพื่อมาแจ้งข่าวดีและข่าวร้ายข่าวดีหมายถึงว่าข่าวของสวรรค์และผู้คนที่ปฏิบัติอย่างไรจะได้เข้าสวรรค์ส่วนข่าวร้ายก็คือข่าวแห่งการลงโทษในนรกและผู้คนที่ประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะไปสู่ไฟนรกได้อีกอันหนึ่งวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีนและเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่ออื่นใดนอกจากเป็นความเมตตาแก่ประชาชาติทั้งมวลนี่คือกลุ่มอายัดอัลกุรอานที่พูดถึงสถานภาพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกโองการหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะอินนะกะละอะลาคุลุกินอะซีมและแท้จริงเจ้านั้นเจ้าในที่นี้หมายถึงนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่มีจริยธรรมอันสูงส่งยิ่งอีกสองอายัดบอกว่าวะมายันติกุอานิลฮาวา อินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮาและเขาไม่ได้พูดจากอารมณ์ก็คือนบีนั้นไม่ได้พูดจากอารมณ์ของเขานอกจากมันเป็นวะฮยูที่ถูกประทานลงมานบีไม่ได้คิดเองไม่ได้ก่อเรื่องเองไม่ได้คิดเรื่องขึ้นมาเองไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาแต่ที่ท่านนำมานั้นเป็นวะฮยูวิวรณ์ที่มาจากพระผู้เป็นเจ้านั่นเองหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนามาบุอิตุลิอุตัมมิมะมะคาริมะอัคลากแท้จริงฉันนั้นถูกแต่งตั้งมาเพื่อทำให้จริยธรรมที่ดีงามนั้นสมบูรณ์ท่านมาเพื่อที่จะสอนเรื่องของจริยธรรมให้แก่มวลมนุษยชาตินั่นเองนะครับความเหนือกว่าของบรรดาศาสดาเหนือประชาชาติณตรงนี้อยากจะให้พี่น้องได้ย้อนกลับไปสู่ประวัติศาสตร์ของบรรดานบีทั้งหลายว่าที่ผมบอกว่านบีแต่ละนบีนั้นจะต้องเหนือกว่าประชาชาติในยุคนั้นๆเสมอเช่นนบียูซุฟนบียูซุฟในยุคนั้นเนี่ยมีการทำนายฝันบรรดาหลายๆคนที่สามารถทำนายฝันได้แต่มีฝันอยู่ฝันหนึ่งเมื่อกษัตริย์ฝันแล้วไม่มีใครสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องความฝันนี้ได้นั่นคือการฝันว่ามีวัวผอมเจ็ดตัวกินวัวอ้วนเจ็ดตัวและก็ที่ร่องน้ำซึ่งแห้งแล้งเนี่ยมีต้นข้าวขึ้นมาเจ็ดต้นซึ่งเป็นต้นข้าวที่ไม่อุดมสมบูรณ์เป็นต้นข้าวที่แห้งเหี่ยวเจ็ดต้นและก็มีอีกเจ็ดต้นที่เป็นเจ็ดต้นที่สมบูรณ์ปรากฏว่าเจ็ดต้นที่แห้งเหี่ยวนั้นไปกอดรัดเจ็ดต้นที่อุดมสมบูรณ์และมันก็กลืนกินไปหมดเลยนี่คือหมายความว่ายังไม่มีใครสามารถทำนายฝันได้แต่นบียูซุฟทำนายฝันได้ทำนายฝันว่าไงครับทำนายฝันว่าในอีกเจ็ดปีหลังจากนี้เป็นต้นไปบ้านเมืองของเราจะอยู่ในภาวะของความอุดมสมบูรณ์แต่หลังจากนั้นเจ็ดปีหลังจะเป็นเจ็ดปีแห่งความแห้งแล้งเพราะฉะนั้นรีบปลูกพืชรีบเลี้ยงสัตว์และก็กักเก็บตุนไว้เพื่อเจ็ดปีที่มาถึงซึ่งในที่สุดความฝันของนบียูซุฟก็กลายเป็นความจริงนบีมูซาอะลัยฮิสสลามมีปาฏิหาริย์ที่เหนือกว่าบรรดาผู้คนในยุคนั้นผู้คนในสมัยของท่านนบีมูซาจะเก่งในเรื่องของมายากลแต่นบีมูซานั้นเหนือกว่าเพราะพวกเขาแสดงมายากลด้วยการขว้างเชือกเป็นงูตัวเล็กๆแต่ท่านนบีมูซาขว้างไม้เท้ากลายเป็นงูตัวใหญ่แล้วกินงูตัวเล็กนั้นหมดท่านนบีมูซาเหนือกว่าผู้คนในยุคนั้นแยกน้ำทะเลออกนบีมูซาอะลัยฮิสสลามสามารถที่จะพาบันิอิสราเอลหนีออกจากกองทัพของฟิรโอนด้วยการทุบไม้เท้าไปที่ทะเลแดงแล้วทะเลก็แยกออกเป็นสองซีกและบรรดาผู้คนที่ติดตามท่านนบีมูซาก็ได้ผ่านทะเลนั้นไปโดยความสวัสดิภาพในขณะเดียวกันฟิรโอนเมื่อนำทัพของเขาลงไปในทะเลน้ำทะเลก็ประกบเข้ามาจนกระทั่งฟิรโอนจมน้ำตายรวมถึงบรรดาพลพรรคของเขาด้วยจะเห็นได้ว่าท่านนบีมูซานั้นมีความเหนือกว่าในยุคของท่านด้วยในขณะที่บรรดาบันิอิสราเอลเดินทางสิบสองกลุ่มสิบสองเผ่าของชาวยิวหิวน้ำขึ้นมาต้องการอาหารขึ้นมาแต่มันไม่มีน้ำที่จะกินในท้องทะเลทรายท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามจึงใช้ไม้เท้าของท่านทุบก้อนหินและมันก็แตกออกมาเป็นสิบสองตาน้ำนบีมูซาต้องเหนือกว่าผู้คนในยุคนั้นนบีอีสาอะลัยฮิสสลามบรรดาผู้คนในยุคนั้นเก่งในเรื่องของการรักษาการเป็นหมอ แต่ท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามจะต้องมีปาฏิหาริย์ที่เหนือกว่าผู้คนในยุคนั้นเช่นให้คนตาบอดสามารถมองเห็นได้ด้วยการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีอีสาปั้นนกจากดินเหนียวแล้วเป่าชีวิตให้แก่มันมันก็เป็นนกที่มีชีวิตขึ้นมาด้วยกับการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีอีสาสามารถรักษาคนที่เป็นโรคด่างให้หายได้หรือแม้กระทั่งท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามให้คนที่ตายแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ด้วยกับการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแสดงว่านบียูซุฟนบีมูซานบีอีสาย่อมเหนือกว่าผู้คนในยุคนั้นๆทั้งหมดเป็นไปด้วยการอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความเหนือกว่าของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อศาสดาท่านอื่นๆและวีรบุรุษต่างๆของโลกรัฐบุรุษต่างๆของโลกหรือบุคคลสำคัญของโลกล่ะท่านเหนือกว่าในแง่ไหนบ้างหนึ่งชีวิตของท่านนบีได้รับการบันทึกอย่างเป็นวิชาการมีความสัตย์จริงที่สุดถ้าหากว่าเราได้เรียนรู้ถึงการบันทึกชีวิตของท่านนบีเราจะเห็นว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกบันทึกเรื่องราวอย่างละเอียดรอบคอบท่านจะพูดอะไรท่านจะทำยังไงท่านมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรมีการอธิบายมีการบันทึกไว้อย่างเป็นวิชาการแล้วมีการตรวจสอบด้วยว่าสิ่งที่ได้ฟังท่านพูดนั้นเป็นจริงหรือไม่บุคคลที่ถ่ายทอดท่านน่ะเป็นบุคคลที่เชื่อถือได้หรือไม่เช่นนายกได้ยินมาจากนายขอได้ยินมาจากนายคอได้ยินมาจากนายงอได้ยินมาจากนายจอได้ยินมาจากท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านพูดว่าเกิดมีคนรายงานว่าท่านศาสดาพูดว่าอย่างไงก็จะมีคนตรวจสอบว่านายกเป็นคนที่เชื่อถือได้หรือไม่กขอคองอจอเป็นบุคคลที่เชื่อถือได้หรือไม่ความจำของเขาเป็นยังไงและเขาเจอกันนะตรงไหนเขาเจอกันจริงหรือเปล่าทั้งหมดเหล่านี้เพื่อเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่ท่านนบีพูดนั้นเป็นความจริงเพราะสายรายงานนั้นเป็นสายรายงานที่เชื่อถือได้ทั้งหมดทุกคน นี่คือการบันทึกประวัติของท่านนบีอย่างเป็นวิชาการซึ่งน่าจะไม่มีใครในโลกนี้ที่ถูกบันทึกและถูกตรวจสอบความถูกต้องอย่างเป็นวิชาการเช่นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือความเหนือกว่าข้อที่หนึ่งความเหนือกว่าข้อที่สองชีวิตของท่านนบีจะได้รับการบันทึกอย่างละเอียดตั้งแต่สายตระกูลชีวิตในวัยเด็กโดยเฉพาะช่วงชีวิตของการเป็นศาสดาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสืบเชื้อสายมาจากใครท่านเป็นลูกของอับดุลลอฮ์อับดุลลอฮ์เป็นลูกของอับดุลมุตตอลิบอับดุลมุตตอลิบเป็นลูกของใครสืบไปเรื่อยๆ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 เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นจนกระทั่งถึงนบีอิสมาอีลจนกระทั่งถึงนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิมัสสลามนี่คือการสืบเชื้อสายตระกูลซึ่งไม่ขาดตอนหนังสือหลายๆเล่มได้ระบุอย่างชัดเจนถึงสายตระกูลของท่านนบีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงชีวิตของการเป็นศาสดาของท่านนบีมุฮัมมัดมีบรรดาซอฮาบะห์หลายท่านที่ติดตามท่านศาสดามุฮัมมัดหลังจากที่ผู้คนรู้ว่านี่คือศาสดาของพระเจ้าก็เลยมีคนติดตามว่าท่านพูดอะไรท่านทำอะไรเพื่อจะนำมารายงานและเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของมนุษย์เพราะสถานภาพของท่านตอนนี้ไม่ใช่แค่มุฮัมมัดบินอับดุลลอฮ์แล้ว แต่ท่านคือมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นเรื่องราวชีวิตของท่านเมื่อช่วงของการเป็นศาสดาท่านจึงถูกบันทึกอย่างละเอียดที่เราเรียกว่าอัลหะดีษหรืออัสซุนนะห์ของท่านนั่นเองประการที่สามครับชีวิตของท่านเป็นแบบอย่างในทุกๆด้านท่านเป็นลูกตัวอย่างท่านเป็นบิดาตัวอย่างท่านเป็นเยาวชนตัวอย่างท่านเป็นครูตัวอย่างท่านเป็นนักอบรมตัวอย่างท่านเป็นนักธุรกิจตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จท่านเป็นรัฐบุรุษผู้ปกครองประเทศตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จท่านเป็นผู้บริหารตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จและท่านเป็นมนุษย์ตัวอย่างที่สามารถมองท่านได้ทั้งหมดมองในแง่ของนักพรตมองในแง่ของนักบริหารมองในแง่ของนักธุรกิจมองในแง่ของนักปกครองมองในแง่ของจอมทัพมองในแง่ของเพื่อนมองในแง่ของครูมองในแง่ของความเป็นแบบอย่างในทุกๆด้านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสามารถที่จะเป็นแบบอย่างให้แก่มนุษย์ได้ในทุกๆด้านนี่คือมนุษย์ที่มหัศจรรย์และเหนือกว่าบรรดาศาสดาทั้งหลาย ในขณะที่ศาสดาบางท่านไม่มีภรรยาไม่สามารถเป็นสามีตัวอย่างได้ในขณะที่บางท่านนะครับไม่สามารถที่จะนำทัพได้ไม่มีสงครามในยุคของท่านเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะเป็นจอมทัพหรือเป็นแม่ทัพตัวอย่างได้นบีบางท่านไม่สามารถเป็นผู้ปกครองตัวอย่างได้เพราะชีวิตของท่านไม่ได้เป็นผู้ปกครองบางท่านถึงกับเสียชีวิตไปก่อนบางท่านถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกขึ้นฟ้านั่นคือนบีอีสาอะลัยฮิสสลามโดยที่การเป็นมนุษย์ตัวอย่างของท่านนั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นประการต่อมาครับท่านคือมนุษย์ธรรมดาไม่ได้มีลักษณะกึ่งเทพกึ่งมนุษย์อย่างที่บางศาสดาได้รับการเทิดทูนจากศาสนิกต่างๆเราจะเห็นได้ว่าศาสดาบางท่านหรือศาสนาบางศาสนาได้บูชาศาสดาของเขาจนกระทั่งศาสดาเหล่านั้นมีลักษณะเหมือนกับกึ่งเทพกึ่งมนุษย์กึ่งเทวดาที่มีอำนาจเหนือมนุษย์ปกติแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือมนุษย์ธรรมดาที่ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาเพราะเมื่อเป็นมนุษย์แล้วมนุษย์สามารถที่จะเอามาเป็นตัวอย่างได้เพราะท่านมีการกินการดื่มการนอนการไปในตลาดการรู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกโกรธรู้สึกหิวเป็นเรื่องปุถุชนธรรมดาเพราะฉะนั้นมนุษย์สามารถที่จะเอาท่านเป็นแบบอย่างได้ประการต่อมาท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ใช้ปาฏิหาริย์หรือมุอญิซาตเป็นแกนสำคัญในการเผยแผ่อิสลามแต่จะใช้ปัญญาและเหตุผลซึ่งย่อมอมตะและถาวรกว่าพี่น้องครับถ้าหากว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้มุอญิซาตในการเป็นแกนสำคัญในการเผยแผ่ศาสนาแบบที่ศาสดาอื่นท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามใช้ไม้เท้าในการเป็นแกนสำคัญในการประกาศศาสนาไม่ว่าจะเป็นการขว้างลงไปกลายเป็นงูการตีหินแตกออกเป็นสิบสองตาน้ำแล้วก็การตีทะเลแยกออกเป็นสองซีก หรือท่านนบีอีซาให้คนตายแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาการรักษาคนตาบอดให้เป็นคนตาดีขึ้นมานี่คือวิธีการหรือมุอญิซาตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่บรรดาศาสดาของพระองค์เพื่อใช้ในการเผยแผ่ศาสนาแต่สำหรับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปาฏิหาริย์ของท่านนั้นมีมากมายแต่ไม่ใช่เพื่อเป็นแกนสำคัญในการเผยแผ่อิสลามเป็นการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับประชากรซึ่งเป็นผู้ศรัทธาอยู่แล้วแต่สิ่งที่เป็นมุอญิซาตหรือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออัลกุรอานซึ่งเป็นปาฏิหาริย์ที่ต้องใช้ปัญญาและเหตุผลการใช้ปัญญาและเหตุผลนั้นมันสามารถที่จะใช้ได้อย่างต่อเนื่องมนุษย์ในปัจจุบันนี้สามารถพิสูจน์ความเที่ยงแท้ของอิสลามพิสูจน์ความเที่ยงแท้ของอัลกุรอานได้ด้วยกับการศึกษาเนื้อหาสาระที่มีอยู่ในอัลกุรอานเพราะนั้นการเผยแผ่ศาสนาด้วยการใช้ปัญญาและเหตุผลย่อมเป็นอมตะและถาวรกว่าและนี่คือวิธีที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้นี่คือสิ่งที่อุลามะของเราสรุปมาเห็นว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเหนือกว่าศาสดาท่านอื่นๆและความเหนือกว่าของศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อประชาชาติของท่านเป็นอย่างไรล่ะต้องไม่ลืมว่าประชาชาติของท่านนบีนั้นก็คือผู้คนที่อยู่ในยุคสมัยของท่านจนกระทั่งถึงวันสิ้นโลกบุคคลเหล่านี้อยู่ในความเป็นประชาชาติของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วจะไม่มีนบีท่านอื่นจะไม่มีศาสดาท่านอื่นดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงจัดให้บรรดามนุษย์ที่อยู่หลังจากท่านศาสดามุฮัมมัดประกาศศาสนานั้นเป็นประชากรของท่านหรือเป็นอุมมะห์ของท่านที่จะต้องปฏิบัติตามท่านแต่อย่างไรก็ตามท่านนบีจะต้องเหนือกว่าบรรดาผู้คนเหล่านั้นมิเช่นนั้นแล้วศาสนาของพระเจ้าจะด้อยหรือบกพร่องหรือตกต่ำกว่าประชาชาติซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ศาสดาของพระผู้เป็นเจ้าจะต้องเหนือกว่าประชาชาติของท่านในยุคนั้นๆเสมอมาดูกันครับว่าศาสดามุฮัมมัดเหนือกว่าบุคคลในยุคของเราหรือในยุคต่อๆไปได้อย่างไรประการที่หนึ่งอัลกุรอานเหนือกว่ากาพย์กลอนในยุคของเราเป็นยุคของหนังสือเป็นยุคของการบันทึกเป็นยุคของการเขียนเป็นยุคของข้อความเป็นยุคของการใช้ในเรื่องของการวิจัยการขีดการเขียนแต่ภาษาที่ดีที่สุดในโลกนี้คืออะไรความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของภาษาอาหรับที่มีอยู่ในอัลกุรอานทั้งในเรื่องของภาษาที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้วจนกระทั่งถึงเนื้อหาสาระที่จำเป็นจะต้องถูกต้องในทุกๆเรื่องราวที่ผมใช้คำว่าจำเป็นจะต้องถูกต้องเนื่องจากว่าหากอัลกุรอานมีความผิดสักหนึ่งเรื่องที่เป็นความหมายโครงสร้างของศาสนาอิสลามก็จะล้มคลืนลงมาทันทีเพราะนั่นหมายความว่าอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่ไม่สามารถเชื่อถือได้แต่ในวันนี้ทุกคนต่างยอมรับว่าอัลกุรอานนั้นคือคัมภีร์ที่มีเนื้อหาสาระที่ถูกต้องซึ่งเป็นเรื่องยากมากที่คน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีจะรู้จักเรื่องราวของดวงดาวจะรู้เรื่องราวของการโคจรของดวงดาวจะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครรภ์ของมารดาจะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในน่านน้ำในทะเลบนภูเขาในฟากฟ้าในจักรวาลแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศอัลกุรอานซึ่งมีความสวยสดงดงามสละสลวยในเรื่องของภาษามีความเหนือกว่าตำราใดๆความมหัศจรรย์กว่าหนังสือใดๆมีใครไหมครับในโลกนี้ที่จะจำหนังสือได้ห หนึ่งร้อยหน้าสามารถที่จะท่องจำได้ทุกคำพูดมีใครบ้างที่สามารถทำได้แต่อัลกุรอานมนุษย์สามารถที่จะจำได้ไม่ว่าจะมีความหนาสักขนาดไม่ว่าจะมีอายัดหรือโองการประมาณ หกพัน กว่าโองการแต่ยังมีคนที่จำตั้งแต่อักษรตัวแรกจนกระทั่งถึงอักษรตัวสุดท้ายนี่คือความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานมหัศจรรย์ในเรื่องของภาษามหัศจรรย์ในเรื่องของการท่องจำมหัศจรรย์ในเรื่องของเนื้อหาสาระที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องเหนือกว่าประชาชาติของท่านนี่คือเรื่องที่หนึ่งคนในปัจจุบันการแพทย์เจริญรุ่งเรืองมากเราทำศัลยกรรมผ่าตัดหัวใจศัลยกรรมผ่าตัดภายในร่างกายร่างกายของเราด้วยกับความปลอดภัยเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับมวลมนุษยชาติเรื่องของการทำศัลยกรรมผ่าตัดนู่นนี่นั่นที่มีอยู่ในร่างกายของมนุษย์สามารถที่จะทำได้ในปัจจุบันนี้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นความโปรดปรานของพระผู้เป็นเจ้าที่ให้มนุษย์ได้คิดค้นและพบเจอสิ่งเหล่านี้แต่ท่านทราบไหมครับว่าศัลยกรรมผ่าตัดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยทำมาแล้วนั่นก็คือในกรณีที่มลาอิกะฮ์ญิบรีลมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วทำการผ่าทรวงอกในสมัยที่ท่านเป็นเด็กก่อนที่ท่านจะขึ้นฟ้าก่อนที่รับวะฮยูซึ่งบางท่านบอกว่าสามครั้งด้วยกันการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการผ่าตัดทรวงอกโดยที่ไม่มีบาดแผลโดยที่ท่านประสบกับความปลอดภัยท่านนบีไม่ได้มีร่องรอยท่านนบีไม่ได้มีผลเอฟเฟกต์ใดๆในการผ่าตัดของท่านแม้ว่าในยุคนั้นยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือแต่ท่านมาลาอิกะฮ์ญิบรีลได้มาผ่าตัดท่านนบีด้วยกับความปลอดภัยเพื่อบอกให้เรารู้ว่าศัลยกรรมผ่าตัดในอนาคตข้างหน้า หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีข้างหน้าเขาก็จะมีการทำศัลยกรรมผ่าตัดนู่นนี่นั่นศัลยกรรมหัวใจผ่าตัดหัวใจผ่าตัดโรคนั้นผ่าตัดโรคนี้นี่คือสิ่งที่ท่านศาสดาผ่านมาแล้วดังนั้นท่านจึงล้ำหน้าและเหนือกว่าผู้คนในยุคของท่านในเรื่องของการขับขี่ที่รวดเร็วมนุษย์ในปัจจุบันชอบการขับขี่ที่รวดเร็วถ้าหากว่าเป็นรถที่รวดเร็วไร้เสียงไร้มลพิษมันเป็นยนตรกรรมที่สุดยอดที่มนุษย์ต้องการที่จะผลิตขึ้นมาแต่ทราบไหมครับว่าในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประวัติศาสตร์บอกเราว่าในช่วงที่ท่านนบีเกิดเหตุการณ์อิสราเมียรอชนั้นท่านได้อิสราเดินทางจากนครมักกะฮ์ไปยังเบตุลมักดิสด้วยกับการขี่บุรอกการขี่บุรอกเป็นสัตว์พาหนะที่ขับขี่ได้อย่างรวดเร็วปกติการเดินทางจากนครมักกะฮ์ไปยังเบตุลมักดิสนั้นจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆในการเดินทางแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางด้วยกับความรวดเร็วเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของกลางคืนท่านก็เดินทางจากมักกะฮ์ไปยังไบตุลมักดิสท่านสามารถเดินทางจากมักกะฮ์ไปยังไบตุลมักดิสโดยใช้เวลาที่รวดเร็วด้วยกับสัตว์พาหนะที่มาจากสวงสวรรค์นั่นคือบุรอกเป็นสิ่งที่บ่งบอกเราว่าการขับขี่ที่รวดเร็วปลอดภัยไร้เสียงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขับขี่มาแล้วด้วยนบีต้องเหนือกว่าผู้คนในยุคของท่านยานพาหนะชั้นยอดที่สุดที่ท่านนบีใช้ก็คือบุรอกซึ่งเรามาดูในปัจจุบันนี้มนุษย์ต่างก็พยายามที่จะคิดพยายามที่จะ create ออกไอเดียขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างยนตรกรรมสร้างรถสร้างเรือสร้างเครื่องบินที่ เหมาะสมแล้วทันยุคทันสมัยล้ำยุคล้ำสมัยให้สามารถที่จะมาบริการมนุษย์ได้เพื่อความสะดวกในการเดินทางของมนุษย์ในเรื่องของการขึ้นฟากฟ้ามนุษย์ในปัจจุบันนี้สามารถที่จะขึ้นฟ้าได้มียานอวกาศมีเครื่องบินมีจรวด satellite ครับมีหออวกาศข้างบนบนฟ้า มีดาวเทียมมีโดรนที่บินขึ้นไปท่านทราบไหมครับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีการขึ้นฟ้าแล้วในยุคของท่านเหตุการณ์ซึ่งเป็นมุอญิซาตที่มุสลิมรู้จักกันดีนั่นคืออิสราเมียรอจเหตุการณ์เมียรอจก็คือการเดินทางขึ้นฟ้าของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟ้ามีเจ็ดชั้นตามที่ปรากฏในอัลกุรอานท่านนบีของเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงฟ้าชั้นที่เจ็ดผ่านฟ้าชั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเลยฟ้าชั้นที่เจ็ดขึ้นไปนั้นก็คือสวงสวรรค์ของพระผู้เป็นเจ้านั่นเองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขึ้นฟ้าด้วยกับลิฟต์พิเศษที่ขึ้นไปกับมาลาอิกะฮ์ญิบรีลโดยไม่ต้องใช้ลิฟต์หรืออุปกรณ์ใดๆแต่ท่านเดินทางขึ้นฟ้าด้วยกับความรวดเร็วหากเปรียบเทียบกับปัจจุบันมันก็น่าจะหมายถึงลิฟต์หรือการเดินทางด้วยกับยานพิเศษที่สามารถนำมนุษย์จากพื้นโลกสู่ข้างบนได้แต่ในปัจจุบันนี้มนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะทะลุฟ้าชั้นที่หนึ่งได้บางคนจะบอกว่าเราสามารถไปถึงดวงจันทร์เราสามารถไปถึงดาวอังคารแต่มนุษย์ก็ยังไม่สามารถทะลุฟ้าชั้นที่หนึ่งได้แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นความเชื่อของมุสลิมว่าท่านนบีนั้นได้ขึ้นฟ้าพ้นชั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่จนกระทั่งถึงชั้นที่เจ็ดและไปเจอกับท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามณฟ้าชั้นที่เจ็ดนี่คือความเหนือกว่าของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่อประชาชาติของเรื่องของลิฟต์พูดไปแล้วเรื่องของโทรทัศน์เรื่องของทีวีเรื่องของการเห็นภาพทางจอเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิสราเมียรอจเสร็จสิ้นแล้วท่านก็เดินทางกลับมาที่นครมักกะฮ์พอรุ่งเช้าขึ้นมาท่านก็ประกาศให้ผู้คนทราบว่าเมื่อคืนนั้นท่านเดินทางไปยังไบตุลมักดิสและขึ้นฟ้าและก็กลับมาหลายคนหัวเราะเยาะหลายคนบอกว่าท่านฟั่นเฟือนไปแล้ว แต่นี่คือมุอญิซาตปาฏิหาริย์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับเกียรติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้คนรู้ดีว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยไปยังไบตุลมักดิสที่อยู่ที่ปาเลสไตน์ชีวิตของท่านตั้งแต่ต้นท่านไม่เคยไปที่นั่นพวกเขาก็เลยสอบถามกันว่าหากท่านอ้างว่าท่านไปที่ไบตุลมักดิสจงบอกมาสิว่ามันมีลักษณะอย่างไรณตรงนั้นเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เห็นภาพของมัสยิดอัลอักซอหรือภาพของไบตุลมักดิสอีกครั้งหนึ่งการมองภาพตรงนั้นหากในปัจจุบันนี้อาจจะเทียบได้กับการที่เราดูภาพจากจอนั่นเองแต่ท่านนบีก็อธิบายว่าด้านนั้นเป็นอย่างนั้นด้านนี้เป็นอย่างนี้ด้านนี้เขาเรียกว่าอะไรด้านนั้นเขาเรียกว่าอะไรเมื่อเป็นเช่นนี้บรรดาผู้คนทั้งหลายจึงสยบในสิ่งมหัศจรรย์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประสบมามีรายละเอียดอีกมากมายที่เราจะได้พูดคุยในเรื่องราวความมหัศจรรย์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความเหนือกว่าของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมณที่นี้ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งว่านบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเลือกมาให้เป็นรอซูลในแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นจะต้องเหนือกว่าผู้คนในยุคนั้นนั้นเสมอสิ่งที่ผมสรุปณตรงนี้ก็คือว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีความเหนือกว่าทั้งเหนือกว่าบรรดานบี บรรดารัฐบุรุษบรรดาบุคคลสำคัญของโลก และท่านเหนือกว่าประชากรหรืออุมมะห์ที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของท่านจนกระทั่งถึงวันสิ้นโลกเรามารักนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเชื่อมั่นในท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศอลาวาตให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและประกาศเกียรติคุณของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันเถอะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์